เอามาพลิกแผลโค้ง
นี่มีหรอว่า มีหรอว่า
แน่
น้องมีจ่าว่าเราจะซื้อมีจ่า
ให้ลูกพี่มาใส่นี่ด้วยมา จานเลย
ป่านเลย
ยกขึ้นนี่ยกนะ
มอดูว่า
ขนาดลูกปืนมาเนี่ยยังมีทางได้
ปืนหลบทันเหรอ
กุ้งไปตอนนึง
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับเราอยู่กันที่รามอินทรานะครับเป็นเหลี่ยม 3-3 นะครับฝั่งหลังมาพี่อ้วนนะครับ แล้วเจ้าเอสแล้วก็พี่จ่อยนะครับปากน้ำนะครับ เจอกับเจ้าโต้งป๋องแปงแล้วก็เจ้าไอนะครับ เจ้าไอแลกข้ามหัวแปรกับพี่อ้วนนะครับ เป็นตะกร้อ 3-3 นะครับ
ชาติยกให้ก็ได้ ทำได้อยู่นะชาติดีนะ การแข่งขัน
3-1นะครับเอาแปงเสิร์ฟมาเอาจากเอสเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่อ้วนเอาโมงเข้าไปเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าไอ้โมงยอดพี่อ้วนเปิด เจ้าเอสยกเข้าไปอยู่ที่พี่อ้วนโมงเข้าไปเจ้าไอ้เปิดได้อยู่ก็แปงยกเข้ามาเอาโมงมาเรียบร้อย
ว่า
3-1นะครับเอาเปิด เอายกเข้าไปอยู่ที่พี่อ้วนมงเข้าไปต้นเขาเจ้าไอ้ไปยกขึ้นมาเอามงมาข้างหลังเจ้าเอสเปิด เอาพี่อ้วนยกขึ้นมายกเอ้ย4-1นะครับ เอาพี่อ้วนเปิดหัวเจ้าเอสยกเข้าไปเอาพี่อ้วนมงเข้าไปด้วยเรียบร้อย1-4นะครับ2-4นะครับ เอาเสือไปเอาเปิดหัว จะตรงยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าไอ้มงเข้ามาเรียบร้อย
กลับไปแล้วก็บางบอมนู่น
4-2เอาพี่อ้วนเปิดเจ้าเอ็ดยกเข้าไปอยู่ที่พี่อ้วนมงเข้าไปเรียบร้อย
แต้มนำมาแล้วก็ เดี๋ยวถ้าฝั่งนู้นก็เอาเมื่อไรก็ได้
เอาเจ้าเอ็ดยังเปิดได้อยู่ที่พี่อ้วนพี่อ้วนมงไปหาป๋องแปงเปิดหัวเจ้าโต้งยกขึ้นมาเจ้าไอ้มงโอ้ยพี่อ้วนยังได้เจ้าเอ็ดยกขึ้นไปพี่อ้วนปักเข้าให้รีบเข่าพี่ป๋อง เอาเจ้าไอ้ปักเข้าให้โอ้ย4-2นะครับ เอา ยังอยู่นะครับเอาพี่อ้วนมงไปเอาเจ้าโต้งเปิดหลังเท้าเสียโอ้โห 2-4นะครับ เจ้าโต้งยกขึ้นมาเจ้าไอ้มองมาข้างหลังเจ้าเอสเปิดยกเข้าไปอยู่ที่พี่อ้วนพี่อ้วนมองไปเอาเจ้าไอ้ยังได้อยู่เจ้าโต้งยกเข้าไปเอามวงมาเอา4-2นะครับ2-4นะครับ เอาเจ้าไอ้เปิดเจ้าโต้งยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าไอ้โม่งมาข้างหลังเจ้าเอสยังได้อยู่จะยกเข้าไปอยู่ที่พี่อ้วนโม่งเข้าไปเอา3-4นะครับ เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่านะครับ ทักทายป๋าลิงลมดอนเมืองด้วยนะครับ ทักทายคุณสมพงษ์นะครับ หรือเจ้าบาสนะครับใช่เปล่าไม่รู้นะครับ
ป่าหน้าดู เวอร์ไปเผากลางเมืองเลย เผายังบอลยังไม่เผาบอลหลอกล่อ มีคนแจ้งนะมีคนแจ้ง
5-4นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้า โอ้ยเรียบร้อย เอาเสือไม่ข้ามนะครับ
มองดูลูกเสิร์ฟ เนี่ยดูโยนข้ามหัวปลาจ่อยมา
5-4เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาพี่อ้วนเอาหมวงเข้าไปเรียบร้อย
ให้มันโดน ให้ตัวชงลงทีเดียว
เอาเปิด เอายกเจ้าไอ้มงมาเอา 5-4 4-5นะครับ5-4นะครับ เอาโยกขึ้นไปอยู่ที่พี่อ้วนมองเข้าไป5-4นะครับ6-4นะครับ เอาอย่างได้อยู่ที่ใจมองมาเอาพี่อ้วนเกี่ยวเจ้าเอ็ดยกเข้าไปอยู่ที่พี่อ้วนมองเข้าไป โต้เปิงหนึ่งยกสองเจ้าไอ้ปักเข้าให้เรียบร้อยไหมโอ้เรียบร้อย เอาโยกขึ้นไปเอาโมงเข้าไป เรียบร้อย
โม้ยังโม้
7-4นะครับ
ไป ดีแล้วล่ะพี่ไม่ต้องลงมา ลงมากระดาษชาวบ้านก็อีก
อ้าวพี่บ้านเออ
เราหมดใจเย็นเราหมดซื้อได้รอเลย ใช่ยังไม่จ่ายเขา
ไปเรียนมาใหม่ไปขอเรียนของเพื่อนมาใหม่ เหยียบแมงสาบอ่ะ ไอ้แบงค์ ไปเรียนกับเพื่อนก่อน
เอาโมงมาโอ้ยโมงไม่ถูกลูกนะครับพี่อ้วน ทักทายเจ้าเจมส์นะครับค่ายหมู่บ้านศิลป์9-4
ดีด้วยรอที่ต่อยเลยกู
9-4นะครับ
เรียกเพื่อนสาวหน้า เรียบร้อย พักก่อน
4-9นะครับ
อย่ามาไอ้โทษทีหนู เปิดลูกที่หนึ่งวะ
9-4นะครับ เอาเปิด เอายก
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลย
เฮ้ยหกแล้วเว้ยเฮ้ย เมื่อไหน รับต่อ3-2ไป
6-9นะครับ
เอาเฮ้ยมีสวยแล้วจะแฝงชงด้วย เอาเฮ้ยเมื่อไหน3-2ต่อรับ3-2ต่อ แต้มกำลังมาไปถึงแต้มเลยครับ โดดข้ามมาก่อนดิ แบงค์เล่นเกมหน่อยดิพี่ แบงค์เกมมันจืดหมดแล้ว
7-9นะครับ
เนี่ย ก็กลัวชนะเปล่าวะ ก็เสิร์ฟดีๆมาหลายลูกนะ อยู่ดีแก้มตะไลจะมาทำให้เสิร์ฟเสีย เรียบร้อยเลยเนี่ย ราคาเราไม่ต้องต่อแล้ว
เอาแล้วพอแล้ว
แบงค์5ไป100นะครับ
เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่ม่วงมาเอาโป้ยป่องแปงเปิดหัวแตกครับ
เอาเดี๋ยวสี่แบงค์4ไป100นึงแบงค์ แบงค์4ไป100นึง4
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป
เอาเร็ว 8 ใส่ ง่ายทีเงี้ย แบงค์ปล่อยแต้มพี่แบงค์
เอาเปิด เอาโยกขึ้นมา เอามวงมาเอาโอ้โห เบิ้งอันนี้อยู่
หลับแล้วไอ้บินบัวขาวกู เกมมันไม่มัน
18 นะครับเอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นมา เอาหมวงมาเอาเปิดหนึ่ง เอาโยกอยู่ที่เจ้าไอ้ปักเข้าให้เรียบร้อย
แบงค์ สามสามพี่ ใหญ่สามสามไปร้อยนึง สี่เอาพี่สี่สี่ แบงค์สี่สี่ โอ้ยเข้าไปทำไรน่ะ เอาสามพี่แบงค์แบงค์ แบงค์สามไปร้อยนึง ยังไม่รับงานเลยพี่แปงยังไม่รับงานเลย เกมจับมาเท่าไหร่วะ200ตัด
11-8นะครับเอาเปิดหนึ่ง
ราคาต่อราคารอง
เอาโยกขึ้นมาเอาพี่อ้วนมงมาเอาบองแปงเปิดเข่าโยกขึ้นไปเอาเจ้าไอ้มงได้เอาโยกขึ้นมาอยู่ที่พี่อ้วนใหม่ปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
จะร้องออกตัวอยู่เหรอวะ
81นะครับ
ฝั่งนู้นก็กลัวชนะมึงดูดิมึงจะเอาอะไรมาชนะ แม่จะทำไม่ทันเสิร์ฟเสีย
เอาเปิดหนึ่งป๋องแปงยกเข้าไปเอามงเข้าไปโอ้โหวิ่งชนตาข่ายอีก
โอ้ยกู ยกอย่างนี้ เอา3 ไป 100 นึง3 ไป 100 นึง
81นะครับ เอาเปิดหนึ่งเจ้าโต้งยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าไอ้โมงเข้าไปเอาโมงมาเอาเปิดเอายก เอาโมงเข้าไปเอาพี่จอยเปิดเข่าได้เอาพี่อ้วนโอ้ยนะครับ
อ้าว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  สองต่อสองต่อ
91นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าไอ้โมงเข้าไปโอ้โหโมงออกเอาแล้วครับ
สองต่อ อ้าวสวยแล้ว ไม่ได้เขาลองถูกต้องแล้วเขาลอง
เอายกขึ้นมาอยู่ที่พี่อ้วนพี่อ้วนมวงมาเอาเจ้าเอสเปิดหนึ่งยกขึ้นมาอยู่ที่พี่อ้วนมงเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ12-11เอาเปิด เอายก เอา โอ้ตะกร้อพลิกชนะนะครับ พี่อ้วนพลิกเอาชนะ13-11นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ